สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำการรีวิวนี่เลย กล่อง เรดบูล นะคะ ซื้อมาจากโลตัสนะคะ 359 บาทนะคะทุกคน เราก็ยืมน้องมารีวิวเนาะ <laughs> น้องเขาไปเจอมานะคะจากโลตัส เป็นในนี้ไม่เขียนว่า Limited Edition ด้วยนะ มีสองลายให้ดูสี มีสีดำกับสีน้ำเงิน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเหลือแต่สีดำแล้วนะคะ ก็นี่มาจากโลตัสนะ เฮ้ยเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่า เรดบูล พร้อมกับหูฟังไร้สาย ปกติราคา 599 เหลือ 359 บาทเนี่ย ข้างในมันจะเป็นยังไงนะทุกคน เดม <laughs> วิเขามีกิมมิกเด้อ สติกเกอร์เขายังเป็น เรดบูล เลยแก เอ้ยเก๋ๆเว้ย เออ มา เปิดแล้วนะ โอ้ นี่อ้าวมองไม่เห็น <laughs> นี่นะคะ เขาก็จะมีน้ำมาให้ 4 กระป๋อง เป็นน้ำโซดานะคะ ก็เป็นกลิ่นแอปเปิลองุ่นมัสเกต นี่ประมาณนี้ก็เราจะมาดูหูฟังกันเลยดีกว่า อันนี้เราขออนุญาตเก็บเลยนะคะทุกคน ไฮไลท์ถือนะทุกคน เรดบูล นี่จ้า นี่ เดี๋ยวให้ดูรอบๆกล่องก่อนนะทุกคน นี่ แล้วก็ โอเค เอาล่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะ แกะยังไงก่อน มันแกะยังไงก่อน ดึงออกเลยได้เปล่าอ่ะ น่าจะดึงออกมาอย่างนี้นะ มาละมาละมาละ พึบ อุ๊ย ข้างในนะคะ เขามีสายให้ด้วย อันนี้เรามาลองดูกันเลย ชึบชึบมาแล้ว โอเค ให้ดูอันนี้ก่อนนะ เขาจะแถมสาย เป็น อันนี้เรียกว่าอะไร สายแจ็ค 3.5 2 อัน แล้วก็เป็นสาย Type C กับสาย USB นะคะ นี่แบบนี้ เอ้ย ไม่ใช่สาย Type C ดิ ไม่ใช่ Type C ขออภัย นี่สายตัวนี้ สาย Micro USB โอเค เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันนะคะ ก่อนอื่น นี่คือคู่มือของเขา เอามาละ มีฝั่งนี้ฝั่งเดียว นี่คือคู่มือนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว headphone กันเลยดีกว่า โฆษณา Red Bull ไว้ เพื่อมีสปอนเซอร์เข้า นี่ตัวเครื่องมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ว้าว สวยอยู่นะ โลโก้เป็นแบบปั๊มลายนะคะ ปั๊มนูนแบบสัมผัสแบบเหมือนเป็นตัวปั๊มนะคะ ก็ดูแข็งแรงดีนะคะทุกคน เดี๋ยวลองดูนะ เราก็ไม่แน่ใจ ไม่เคยใช้ซะด้วยสิมันก็ประมาณนี้นะคะ จับสัมผัสก็นิ่มดีนะคะ เดี๋ยวขอลองใส่แป๊บโอเค อันนี้นะคะ เขาก็จะมีปุ่มกดมาให้นะคะ ก็คือตรงนี้ เป็นอะไรนะ บวก น่าจะเพิ่มเสียง ลดเสียง แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ตรงนี้ไม่แน่ใจ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นเปิดปิดนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราต้องชาร์จแบตตรงนี้ก่อน ส่วนตรงนี้จะเป็น AUX ก็คือน่าจะไว้เสียบกับโทรศัพท์ที่มันสามารถต่อหรือเสียบกับคอมอะไรเงี้ยได้นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมาดูดิว่ามันจะมีไฟไหม เดี๋ยวลองเปิดเครื่องก่อนโอ้ เปิดเครื่องได้ทุกคน อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองเปิดเพลงกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อม YouTube กันนะคะ แบบเชื่อมเพลงนะ Bluetooth ไม่ใช่ YouTube Bluetooth โอ้ เข้าได้แล้วทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวจะลองเปิดเพลงนะ
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by. I've been all around the globe trying to protect your soul.
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคนไหม คิดว่าใช้ได้อยู่นะ เสียงกระหึ่มอยู่นะ เออ นี่ว่าเสียงกระหึ่มอยู่นะทุกคน เออ เอาเป็นว่าเอาเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็คือ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน ก็คือถ้าเอาเราก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าก็คือจากที่ได้ทำการทดลองไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ก็คือถือว่าหูฟังตัวนี้ก็ไม่ได้แย่เลยนะทุกคน ก็คือเสียงดังฟังชัดมากๆ แล้วก็เป็นตัวบลูทูธไร้สายได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือจะบอกว่านี่ไม่ใช่สายแบบหูฟังอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าจากที่ได้ทดลองอะค่ะ คือพอเปิดเสียงปุ๊บ แล้วลองครอบหูตัวเองเมื่อกี้สักครู่หนึ่งนะคะ ก็คือ ถือว่ามันเขาตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดีเลยนะทุกคน นี่แล้วมีสายใส่นี่ให้ด้วยเพิ่งเห็นนะเนี่ย มีใส่ memory card ได้ด้วยนะทุกคนอุ้ยเลิศอะ ถือว่าก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคน ถ้าใครมีในครอบครองแล้วนะคะ หรือว่าใครเจอหรือยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ